ก็ต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับ และตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Core Keeper กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับก็จะดูแปลกตานิดนึงนะครับสำหรับ world นี้นะครับ ซึ่ง world นี้นะครับไม่ใช่ world หลักของผมนะครับ เป็น world ที่เอาไว้ขุดหาของนะครับ นี่ world ก็จะประมาณนี้นะ เอาไว้ขุดหาของนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายนะครับ วิธีการเพิ่มเลือด Max HP ของเรานั่นเองนะครับ ทุกคนนี่นะครับ Max HP ก็คือตรงนี้นะครับ เพิ่มแบบถาวรด้วยนะครับ ไอเทมที่สามารถเพิ่ม Max HP ของเรานะครับ ได้อย่างถาวรเนี่ย ในเกมในตอนนี้นะครับ มีอยู่แค่ 2 อย่างเท่านั้นนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาอธิบายวิธีการหานะครับ ว่าแต่ละอย่างเนี่ยหาได้จากไหนบ้างนะครับผมไปดูกันเลย ไอเทมชิ้นแรกนะครับ ที่ผมจะมาอธิบายวิธีการหานะครับ นั่นก็คือเห็ดยักษ์นั่นเองนะครับ นี่เป็นไงทุกคน อันเบิ่มเลยนะทุกคน อันนี้เลยนะ โคตรใหญ่นะครับ ไอเทมนี้สามารถเพิ่ม Max HP ได้นั่นเองนะครับ 1 ชิ้นนะครับจะอยู่ที่ 25 แต้มนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่โคตรสุดยอดเลยนะทุกคน ทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยยังไม่ได้เคลียร์ biome ของดินทั้งหมดนะครับ แบบว่าเฮ้ยผมกำลังแบบสู้กับบอสอยู่อะไรอย่างเงี้ยผมยังแบบไม่มีเวลามาหานะครับ มีวิธีหาแบบง่ายๆไหมนะครับ ทีนี้ผมจะมาบอกวิธีหาแบบง่ายๆให้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปตีลงพึ่งมาดาแล้วใช่ไหมแล้วเราก็จะสามารถ craft บาซูด้วงได้นะครับ เรานำบาซูด้วงนะทุกคนตีนะครับ ยิงอย่างนี้นะยิงไม่ใช่ตี ยิงแบบนี้ ยิงแบบนี้นะครับ เป็นรูๆไปอย่างนี้นะ คือว่าบาซูด้วงเนี่ยก็อย่างที่รู้กันเนาะคือว่ามันจะทำลายกำแพงดินได้ดีมากนะครับ แล้วทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเห็ดยักษ์อยู่ตรงไหนนะครับ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยไม่ได้ปักคบเพลิงไว้งี้นะครับ คือว่าเขาจะมีแสงนะครับ จากพื้นโลกเนาะแสงจากบนดินอ่ะ มันจะส่องลงมานะครับ ยังไงนะครับ ทุกคนเนี่ยถ้าเกิดอยู่ใกล้เห็ดยักษ์เนี่ยเห็นแน่นอนครับทุกคน และเครื่องมือบาซูด้วงนี่เป็นเครื่องมือที่ขุดกำแพงดินกับกำแพงทรายง่ายที่สุดนะครับ เห็ดยักษ์นะครับ จะเป็นไอเทมที่หาง่ายที่สุดแล้วครับ ในบรรดา 2 ไอเทมที่บอกไปนะครับผม ใน1 world นะครับ จะมีเห็ดยักษ์เนี่ย เท่าที่ผมเจอนะ เยอะสุดเนี่ย จะมีอยู่ 2 ต้นนะครับ เห็ดยักษ์นะ แต่ถ้าเกิดว่าเจอน้อยสุดๆเลยเนี่ย คือไม่มีเลยนะครับ ผมเคยหาประมาณ2 world อะคือสร้างโลกใหม่สร้างเซิร์ฟใหม่เลยอะไม่เจอเลยนะครับ ก็มีนะครับ ตรงนี้คือผมเนี่ยเพิ่งเจอนะครับ เป็นต้นแรกเลยนะ ประมาณนี้ครับผม ทีนี้วิธีการเก็บนะครับ ก็ใช้อะไรเก็บก็ได้นะ พวกที่ขุดหรือว่าใช้อะไรก็ได้ครับที่มันตีได้ขุดไปเลย แบบนี้นะครับ เราก็จะได้มาแล้ว เดี๋ยวผมเคลียร์ที่แป๊บหนึ่งนี่ได้มาแล้ว เห็ดยักษ์เพิ่มพลังชีวิตถาวร 25 แต้มนะครับ สามารถปรุงได้ด้วยนะครับผม โอเคครับสำหรับชิ้นแรกก็ผ่านไปแล้วเนาะต่อไปนะครับ ก็เป็นไอเทมชิ้นที่ 2 กันนะครับผมไปดูกันเลย เอาละครับมาอย่างไอเทมชิ้นที่2นะครับซึ่งเป็นชิ้นสุดท้ายนะครับที่เราสามารถกินและเพิ่มเลือดได้นะครับชิ้นนี้นะครับจะเพิ่มเลือดมากกว่าชิ้นที่แล้วนะครับมากกว่าเห็ดยักษ์อีกครึ่งหนึ่งเลยนะครับนั่นก็คือเพิ่มเลือดถึง50แต้มถาวรเลยนะครับแต่เราไปดูกันเลยนะครับว่ามันคืออะไรนะครับไปเลยจ๊ะเอ๋นี่เลยทุกคนนี่คือหนอนอำพันนั่นเองนะครับหนอนอำพันนะครับสามารถหาได้จากไหนนะครับสามารถหาได้จากไบโอมหินเท่านั้นเลยนะครับทุกคนทีนี้เวลาเราขุดเนี่ยเราขุดที่ไกลๆใช่ไหมอันนี้คือผมไม่ได้ไปปักอะไรไว้เลยนะสมมติผมไปหาไกลๆแบบนี้นะครับ หาไกลๆเลยปึ๊บอย่างเงี้ยคือเราเห็นมาแต่ไกลเลยนะครับเพราะว่ามันมีแสงส่องลงมานั่นเองนะครับทีนี้วิธีการขุดหาเนี่ยมันจะไม่ง่ายเหมือนกำแพงดินทั่วไปนะครับทีนี้เราต้องใช้ที่ขุดแบบนี้นะครับเพราะว่าบาซูด้วงเนี่ยใช้กับที่นี่ไม่ได้นะครับนี่เดี๋ยวผมใช้ให้ดูมันใช้ไม่ได้เลยนะครับนี่ใช้แล้วมันก็ขุดไม่ไปนะครับเพราะว่ามันใช้ได้กับกำแพงดินและทรายเท่านั้นนะทีนี้เราต้องขุดหาอย่างเดียวใช่ไหมทุกคนเราไม่ต้องซีเรียสนะครับว่าเราจะหาเจอไหมหรือไม่เจอนะครับเพราะว่าเราขุดยังไงเนี่ยมันเจอแสงอย่างนี้อยู่แล้วนะทีนี้นะครับการแนะนำของผมนะครับให้ใช้นะครับขวานเจาะโบราณแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีนะครับให้เอาขวานเจาะสกาเลตก็ได้นะครับแล้วก็ใส่ชุดหนอนมานิดนึงก็ดีเนาะเพราะว่ามันจะได้ทุบทีเดียวพังแบบนี้นะครับนี่ทุบทีเดียวพังแบบนี้เนาะถ้าเกิดว่าเรามีที่ขุดเทพเนี่ยก็ทุบทีเดียวก็พังอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ เราขุดอะคือว่าเราไม่ต้องขุดแบบพอ1บล็อกแบบนี้ใช่ไหมแล้วเราก็ไปขุดอีก1บล็อกใกล้ๆแบบนี้ไม่ต้องก็ได้นะครับขุดแบบห่างๆแบบนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าระยะของมันเนี่ยระยะแสงของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างนะครับเราไม่ต้องขุดทีๆก็ได้นะเราขุดแบบห่างๆเพื่อหาก็ได้นะครับเพราะแสงสว่างเนี่ยยังไงเนี่ยเราเห็นแต่ไกลอยู่แล้วนะครับผมทีนี้นะครับวิธีการเก็บนะครับให้เรานะครับเตรียมขวานจอบโบราณที่มี damage ขุดอยู่ที่354นะครับหรือไม่ก็เป็นระเบิดก็ได้นะครับสามารถเก็บได้เหมือนกันเนาะถ้าเกิดว่าใช้ที่ขุดแบบ damage ไม่แรงเนี่ยมันก็ไม่พังให้เหมือนกันนะ ทีนี้ผมลองขุดไปทีนึงแล้วมันเริ่มร้าวแล้วเดี๋ยวผมจะขุดให้มันแตกไปเลยนะครับ ดูครับทุกคนพัว เก็บมาเลย อ้าวของเต็มปะโถ นี่ได้มาแล้วนะครับหนอนแมลงอำพัน เพิ่มพลังชีวิตสูงสุด50แต้มกันเลยนะทุกคน เป็นอะไรที่แบบว่าโคตรสุดยอดนะแบบโคตรดีนะครับนี่2อันนี้นะครับผม ลืมบอกไปนะครับหนอนอำพันนะครับสามารถหาได้แค่1ชิ้นเท่านั้นนะครับต่อ1 world นะครับถ้าเกิดจะหาหนอนอำพันใหม่เนี่ยเราต้องไปเปิดเซิร์ฟใหม่หาเลยนะทุกคนคือว่าเราต้องไปเปิดโลกใหม่อะไรอย่างนี้เนาะเพื่อหาเท่านั้นนะครับเพราะว่ามันจะได้แค่1ชิ้นเท่านั้นนะครับผม โอเคครับทุกคนสำหรับการอธิบายนะครับวิธีการหาเห็ดยักษ์แล้วก็หนอนอำพันนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับส่วน2อย่างนี้นะครับผมจะไม่กินนะครับเดี๋ยวผมจะไปเก็บไว้ที่บ้านนะครับตั้งไว้สวยๆเลยนะเดี๋ยวผมพาไปดูครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็มาถึงบ้านเรียบร้อยนะครับผมจะเอา ผลึกอำพันนะครับหนอนผลึกอำพันอันนี้นะครับ กับ เห็ดยักษ์อันนี้นะครับไปไว้ที่โชว์ของเราแล้วกันตรงนี้ที่โชว์ผมก็ยังไม่เสร็จดีนะครับกำลังสร้างเลยเนาะกำลัง renovate ตรงนี้นะครับผมก็จะมาไว้ตรงนี้นะครับแบบนี้ ชึบนี่เห็ดไว้นี่เลยแล้วก็ ผลึกอำพันหนอนอำพันผลึกอำพันอะไรล่ะ นี่เป็นไงโคตรจะเท่เลย <laughs> คือแบบโคตรโล่งเลยตอนนี้ที่โชว์ของผมนะครับยังไม่เสร็จนะทุกคนก็เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วยังไงเนี่ยจะมาให้ชมกันอีกทีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับการอธิบายนะครับ2ไอเทมนะครับที่สามารถเพิ่มเลือดของเราได้อย่างถาวรนะครับภายในเกมตอนนี้นะครับก็จะมีอยู่แค่2อย่างเท่านั้นนะครับใน1 world นะครับจะมีเห็ดมากสุดอยู่ที่2ต้นนะครับและหนอนอำพันนะครับอยู่ที่1ตัวนะครับใน1 world นะครับอันนี้คือเท่าที่ผมเจอมานะครับก็จะมีอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ส่วนเห็ดเนี่ยผมลองไป หาดูแล้วทุกคนบางทีก็ไม่มีก็มีนะครับเพราะว่าผมลองหาดูแบบ ขุดจนพรุนแล้วยังไงก็ไม่เจออย่างเงี้ยบางทีก็ไม่มีนะครับบางทีเราคงต้อง ไปหาใน world อื่นนะต้องสร้าง world ใหม่หาดูก็อาจจะเจออยู่บ้างนะครับถ้าเกิดว่า world เราไม่มีนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยไปด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กันหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากเป็นกำลังใจกันก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับวู้ฮู้